อธิบายเบื้องต้นนะคะ ที่บอกว่าคลิกที่นี่ที่ตรวจสอบโปรแกรมตั้งแต่แรกนะคะ การเข้าใช้คอมที่บ้านนะคะ ต้องตรวจสอบครั้งแรกทุกครั้งเลยนะคะ แค่ครั้งแรกก็ได้ค่ะ ครั้งต่อไปไม่จำเป็นก็ได้ เพราะว่ามันจำเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมีในเครื่องเรานะคะ มันจะมีลิงก์ ถ้าเครื่องไหนไม่มีมันจะมีลิงก์ให้กดให้กด install ได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปดาวน์โหลดที่อื่นก็ได้นะคะโปรแกรมนี้จะเป็นสำหรับโปรแกรมที่มากับตัวมันอยู่แล้วนะคะ ให้คลิกคำว่าติดตั้ง Analog Component นะคะ เสร็จแล้วจะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ ให้คลิกคำว่าติดตั้ง Analog Component นะคะ อยู่ด้านล่างตัวสีแดงข้างล่างเลยนะคะ เสร็จแล้วถ้าใช้ ไอ อี ในการทำนะคะ มันจะมีคำว่า Run กับ Save ด้านล่างเลยนะคะ มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ให้คลิกตัวแรกนะคะคำว่า Run นะคะ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องเซฟ เพราะว่าเราจะเอาลงเครื่องไว้เลยนะคะ หน้าเว็บของเรามันจะมีคู่มือการใช้งานโปรแกรมนะคะ สามารถไปดาวน์โหลดและทดลองใช้ได้เลยนะคะ
การสอบวันนี้สามารถสอบได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะอาจารย์ไม่สามารถกลับมาสอบได้อีกนะคะ ถ้าสอบเสร็จ หกสิบสี่ ข้อนะคะ หน้าสุดท้ายจะปรากฏคะแนนของอาจารย์นะคะ เต็ม สิบ นะคะ จะมี สองจุดห้า สามจุดแปด เก้าจุดหนึ่ง เก้าจุดสอง ก็แล้วแต่นะคะ จะมีด้านบนเขียนว่าระดับของคุณคือนะคะ แล้วก็จะมีตัวเลขอยู่นะคะ ให้อาจารย์สังเกตตรงนั้น นั่นคือระดับของอาจารย์ที่สอบในวันนี้นะคะ ถ้าอาจารย์สอบเสร็จก็คือเดี๋ยวให้ยกมือนะคะ เพราะเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะเข้าไปเซตให้อาจารย์รันเข้าไปในแบบทดสอบในแบบเรียนต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่า โทษค่ะ ถ้าอาจารย์มีข้อสงสัยยังไงให้รีบยกมือถามตอนนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าตอนนี้อาจารย์พร้อมอาจารย์กดตรงเช็คถูกสีเขียวใส่หูฟังนะคะ แล้วกดสอบได้เลยค่ะ มีเวลาจำกัดนะคะอาจารย์